สวัสดีครับพ่อโจ
สวัสดีค่ะ น้ำขิง
โอเคเรามาลุยรูบิก
ต่อ EP
EP 2
2
EP 2ก็คือต่อไปนี้มันจะเป็น
สำหรับ
step เป็น สูตรเข้าสูตรแล้วนะEP ที่แล้วเราทำ2ชั้นแล้วใช่ไหม2ชั้นหมดแล้วใช่ไหมคือเราต้องเตรียมรูบิกอย่างนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นสูตรที่เราจดมาแล้วเราค้นคว้ากันมาใช่ไหมกว่าจะได้
ใช้เวลานานมากกว่าจะทำได้
มันเป็นการค้นคว้าเป็นการหาสูตรโดยการเป็นแอบดูชาวบ้านเขาแล้วก็มาจดไว้นี่ดูนะเป็นอย่างนี้โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไหน2แถวยังเช็คสิ
ใช่แล้ว
2แถวนะ สูตร1เข้าสูตร1นะครับเราจะทำ หน้าเหลืองด้านบนนี้ให้เป็นกากบาทกากบาทก็คือมี center เหลืองมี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 เหลืองให้สีเหลืองเป็นกากบาท
หน้าตาอย่างนี้เลย
สูตรว่าไงเอ่ย สูตรนี้นะสูตร1มี step 1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6 step ขวาลงเล่นหน้าไหนก็ได้เนี่ยหน้าไหนก็ได้ ขวาลง บนขวา หน้าหมุนซ้าย ขวา หน้าขวา บนขึ้นปึ๊บเห็นไหมเมื่อกี้เรามีแค่ลูกเหลืองลูกเดียวใช่ไหม ก็ทำต่อไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นกากบาท โอเคทำต่อ ขวาลง บนขวา หมุน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคถ้ายังไม่ได้ก็หมุนหน้าไปเรื่อยๆเอาหน้านี้บ้างโอเค ลง ปึ๊บ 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 ยังไม่ได้ถ้าหมุนไปเรื่อยๆปึ๊บ ปึ๊บ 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 มาแล้วอย่างนี้ก็คือเขาเรียกว่ากากบาทแล้ว กากบาทแล้วนะคือตัวหลักๆของเราจะบอกแค่5ตัว1 2 3 4 5โอเค แบบนี้กับแบบนี้เหมือนกัน ก็คือเข้าสูตรกากบาทเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน โอเคพอได้กากบาทเสร็จแล้วสูตรเข้าสูตร2เลยมันจะทำให้เป็นปลาตะเพียนเป็นรูปปลาตะเพียนนั่นเอง
แต่ว่าที่ของพ่อโจเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ย
มันก็เป็นปลาตะเพียนแล้วก็คือข้ามไปอีก
มันก็ถือเป็นกากบาทแล้วนะเพราะว่าไอ้พวกที่แบบไอ้สองอันเนี้ยมันไม่เกี่ยวแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้มันเป็นบวกเลยอะก็ข้ามไปสู่ปลาตะเพียนแล้วก็เล่นตรงหัวมัน
step หนึ่ง โอเคต่อไปสูตรปลาตะเพียนปลาตะเพียนสูตร2คือสูตรนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 8 step ด้วยกัน เหมือนเดิมเอาเหลืองขึ้นเล่นหน้าไหนก็ได้ หน้าไหนก็ได้นะ ขวาขึ้น หมุน ลงฮึบ ฮึบ บนสองรอบหนึ่งสองขวาลงปึ๊บ โอเคปลาตะเพียนคือไง
นี่มันจะเป็นรูปนี้
ปลาตะเพียนคือแบบนี้เห็นไหมอันนี้หัวปลานี่หางปลา
ตรงนี้คือตรงเหมือนน้ำขิงชอบเรียกว่าปากปลา
แบบนี้เขาเรียกว่าปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน เนี่ย
อันนี้ก็ปลาตะเพียนเหมือนกันแต่มันเกินมาเม็ดหนึ่งเห็นไหม มันจะเกินมาเม็ดหนึ่งตรงนี้ปลาตะเพียนเหมือนกันโอเคต่อไป
ก็ไม่เป็นไร
ไหนปลาตะเพียนอยู่ไหน
นี่ปลาตะเพียนอยู่นี่
โชว์ปลาตะเพียนให้ท่านผู้ชมดูด้วย มันเป็นปลาตะเพียนแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะทำให้หน้าเหลืองนี้เต็มทั้งหน้า
โดยการทำปลาตะเพียนอีกรอบหนึ่ง
ปลาตะเพียนสูตรปลาตะเพียนอีกรอบหนึ่งโอเค step แรกเป็นปลาตะเพียนอย่างนี้ใช่ไหมเอาหัวปลาตะเพียนเข้ามือเราอย่างนี้ ก็คือเล่นหน้านี้นี่เองหน้าส้มนะโอเคเริ่มเลย
8
ลง
2
ขวา บนสองรอบ
บน 2รอบ
ล่าง โอเค
ลง
ก็จะได้ปลาตะเพียนอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนเดิม เอาปลาตะเพียน เอาปากเข้ามือเราเหมือนเดิมแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่ง เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ถ้าไม่เป็นปลาตะเพียนก็มันก็คือปลาตะเพียนนี่แหละ แต่มัน หามาเพิ่มมาจุดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็หลักการง่ายๆ ปกติแล้วถ้าไม่มีจุดนี้ใช่ไหมเราจะเป็นปลาตะเพียนว่ามันนี้เราเอาหัวขึ้นเลยปุ๊บ ให้มันเหมือนเสาไฟอะรูปเสาไฟอะ โอเคเล่นหน้าปลาตะเพียนเลย
ประมาณนี้
ขึ้น
บน
ลง
ลง
ปุ๊บสองที
สองที่
ล่าง
ล่าง
ปุ๊บเห็นไหมเป็นปลาตะเพียนละ มันจะกลับมากลายมาเป็นปลาตะเพียนปลาตะเพียนแล้วทำไงเหมือนเดิมเอาปากปลาตะเพียนมาเข้ามือเราอย่างนี้ปุ๊บ เข้าสู่ปลาตะเพียนเลย1 2 3 4 5 6 7 8โอเคปลาตะเพียนอีกรอบหนึ่งกลับปลาตะเพียนมาอีกรอบหนึ่งหาเราอีกรอบหนึ่ง
เจ็ด แต่จริงอ่ะทุกคน
1 2 3 4 5 6 7 8เต็มแล้ว โอเคแล้วเราก็ได้หน้าเหลืองเต็มมาแล้วได้ยังขิงได้ยัง
ได้แล้ว
ได้ยังแต่มันยังไม่จบแค่นี้นะ แล้วมาดูนี่เห็นไหม แถว3ยังไม่เต็มนะครับแถว3ยังไม่เต็มแถว3จะเต็มยัง
บอกเลยนะคะ เต็ม และยัง
โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสูตรต่อไปกันเลยเขาเรียกว่าสูตรอะไรนะ
ก้ามปู
ก้ามปู สูตรก้ามปูมีทั้งหมดกี่ step 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ครั้งหมุน12 ครั้งเลยนะต่อไปเราจะมาดูว่าก้ามปูมันเป็นยังไงก้ามปูก้ามปูแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้เอ๊ะ
แบบนี้
ใช่แล้วเห็นไหม มันเหมือนก้ามปูไหมก้ามปูอย่างเงี้ย
ใช่มันคือก้ามปู
ถ้าหมุนไปหน้าอื่นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมถ้าเป็นก้ามปูอย่างเงี้ยให้หมุนมาหา center สีของมันเห็นไหมมันจะเป็นก้ามปู ก้ามปูหน้าอื่นไม่เป็นก้ามปูนะ ไหนขิงโชว์สิก้ามปูไหม
ของน้ำขิงก็มีด้านเดียวอ่ะไม่เห็นมีก้ามปูใช่ไหมแต่ว่านี่
ก้ามปูเหมือนกันโอเค
ได้ก้ามปูแล้ว
อันนี้ในกรณีที่มีก้ามปูนะ แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีก้ามปูก็อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะบอก มา เริ่ม ก้ามปูเอาหน้าก้ามปูมาที่มือขวาแปะโป๊ะ
และเราก็จะเล่นหน้าขาว
ดันขาวขึ้น โอเคดันขาวขึ้นเข้าสู่เลยมาเริ่มกัน1 2หมุนล่าง2 1 2ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง ล่างขวา2 1 2บนขวาขึ้น บนขวา ขึ้นโบ๊ะปุ๊บโอเคเสร็จแล้วเรามาเช็คดูว่ามันมีก้ามปูไหมเฮ้ยมาแล้วก้ามปูใหม่ไว้ มาแล้วก้ามปูใหม่ไว้ หน้าเต็มโอเค ถ้าแบบนี้ให้หันหน้า center หน้าเต็มหน้าสีส้มนะหันหน้าสีส้ม โอ้อันนี้คือเข้า สูตรสุดท้ายแล้วนะ โอเคแล้วเราก็ได้ก้ามปูมาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะโอเคต่อไปจะเป็นสูตรจบแล้วนะน้ำขิงเป็นไงดูก้ามปูดิ เฮ้ย น้ำขิงมันเป็นก้ามปูทุกหน้าเลยอันนี้จะอีก step หนึ่งครับเดี๋ยวคอยอีก
เสียใจจังเลย เสียใจจังเลย
step หนึ่ง อันนี้เอา step จบก่อนมันจะเป็นก้ามปูทั้งหมดมี3หน้านะ1 2 3แล้วอีกหน้าหนึ่งมันจะเป็นหน้าเต็ม นี่คือเข้าสู่จบได้เลยนะโอเคมาลุยกันเลย โอเคสูตรจบมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12จบโอเคมาลุยกันเราจะเล่นหน้าไหน ก้ามปู ก้ามปูหน้าเต็มก้ามปูให้เลือกเล่นหน้าเต็มโอเคเข้าสูตรกันเลยหมุนหลัง2ปุ๊บ1 2แล้วก็พลิกไปดูว่าตรงนี้เป็นสีอะไร center เป็นสีอะไรให้หาดูว่ามันอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม ให้หมุนกลับไปหาสีแดงของมันปุ๊บเห็นไหม center สีแดงของมันแล้ว ซ้ายขึ้นขวาขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้น หมุนหลัง2 1 2หมุนล่าง2แล้วก็บิดสีให้ตรงกับ center ตัวนี้ ปุ๊บ โอเคเห็นไหมแล้วก็สุดท้ายหมุนหลัง2 1 2ฟึบจบแล้วครับตอนนี้ก้ามปูสี่หน้า อันนี้แต่ยังไม่จบ เราจะต้องทำให้เป็นหน้าเต็มหนึ่งหน้าก่อนถึงจะเข้าจบสูตรสุดท้ายได้โดยการ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเพิ่มมานะครับเป็นสูตรก้ามปูสี่หน้านะมีทั้งหมดกี่ step 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 step เหมือนกันเลือกหน้าไหนก็ได้หมุนหลัง2ปุ๊บ1 2บนขวา1ซ้ายขึ้น1 ขวาขึ้น1หมุนหลัง2 1 2ซ้ายลงขวาลง บิดสีให้ตรงกับ center ปึ๊บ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  โอเคหมุนหลัง2 1 2โอเคเรามาเช็คดูว่าเป็นก้ามปูไหมก้ามปูก้ามปูก้ามปู หน้าเต็มมาแล้วโอเคอันนี้เข้าสูตรจบได้เลยสูตรจบเลือกเล่นหน้าไหนเหมือนเดิมเล่นหน้าเต็ม มาโอเคหมุนหลัง2 1 2หมุนหา center สีส้มอยู่ไหนสีส้มอยู่ฝั่งนี้หมุนไปหามันปุ๊บเนี่ยนะเข้าแล้ว ต่อไป ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น หมุนหลัง2ปึ๊บ ปึ๊บ ซ้ายลงขวาลง บิดสีตรงกับสีมัน มาแล้ว หมุนหลัง2ปึ๊บ ปึ๊บจบ โอเคเรียบร้อย อ้าวของเธอล่ะเฮ้ย
ฮ่า
แอบซุ่มเอาจริงๆอ่ะน้ำขิงมันเล่นจบไปตั้งนานแล้วป๋าหมดอ่ะวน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 เอาที่สุด ที่เราเล่นกันนะคือน้ำขิงทำเวลาได้ดีที่สุด ที่เรา เล่นกันมานะลองจับเวลา
ทำลายสถิติประมาณ
ประมาณกี่นาทีนะ2 นาที
2 นาที
2 นาทีหน่อยๆนี่แหละของพ่อโจตกประมาณ3 นาทีกว่านะที่จับเวลากัน โอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามพวกเราหรือถ้าใครอยากได้สูตรนี้เดี๋ยวพวกเราจะถ่ายรูปแล้วลงไว้ใต้คอมเมนต์ลงได้ไหม
ไม่ได้
เอา
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ให้
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้มันจะดูง่ายๆหรือไม่ก็ไปศึกษากันเอง ไม่ยาก โอเค หรือใครอยากได้รูบิกสุกถูกเรามีลิงก์ด้านใต้นะครับ ถูกมากอันละเท่าไหร่วะ ไม่ถึง50 บาทใช่ไหม
ใช่
ไม่ถึง50 บาทประมาณ 20-30 นี่แหละจำไม่ได้แต่ลองดู
แล้วก็โรคด้วยนะคะ
หมุน ลื่นปื๊ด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 นะลื่นปื๊ดลื่นลื่นมากลื่นจริงๆอันนี้มันเป็นรุ่นที่เรา ลิงก์นะแต่รุ่นเนี้ย มันหมุนยากแข็งมากเลยแข็งปกเลยตัวเนี้ยเป็นตัวนี้น่าจะดีกว่า โอเคแล้วก็ไปสนุกกันลองไปเล่นดูว่ามันเป็นไงสนุกไหม
เร็ว
ถ้าเล่นได้นะเอาไปโชว์เพื่อนเป็นไงโชว์เพื่อนยัง
เพื่อนตกใจ
เพื่อนงงนี่เฮ้ยทำได้ไงใช่ไหมโอเคมันจะเท่มากนะครับบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบาย อันนี้